อันนี้ แจกให้แม่ไม่ขอไทยทำนะ
<laughs> ออนเซ็นอาบน้ำแร่ ครับ ตี้น้ำพุฮ้อนป่าตึงนะฮะ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายครับ เราไปดูบริการการอาบน้ำแร่กันสักหน่อยนะครับ หรือว่าออนเซ็นนั่นเองนะครับ
ถ้าลงหนึ่งคนหนึ่งบ่อ ค่าบริการ 100 นะเจ้า แต่ถ้าลงคู่กันสองถึงสามคน คิดคนละ 90 เจ้า
นะครับ ป่าตึงออนเซ็นนะฮะ หนึ่งคนหนึ่งบ่อ 100 บาทนะครับ สองคนต่อหนึ่งบ่อคนละ 90
เจ้า ว่างหมดเลยเจ้าค่ะ อันนี้เป็นสำหรับหนึ่งคนเนาะ
อันนี้ อันนี้ว่าง
ถ้าสองคนนี่ก็เป็นน้ำผมเจ้า น้ำผมประมาณนี้
นี่น้ำใหม่นะคะ
แม่นเจ้า ถ้าสมมุติเวลาแช่เสร็จก็ต้องดึงจุกฝาก
อันนี้มันเททิ้งนะ
อันนี้คือว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้น้องต้องสำรองน้ำไว้เนาะ สำรองน้ำเย็น ว่าเปิดน้ำร้อนแล้วพักให้มันเป็นน้ำเย็นอย่าดอก
มันใหม่อยู่เนาะ
แม่นเจ้า ใหม่ทุกรอบค่ะ เวลาลูกค้าใจ๊เสร็จ
ถ้าเฮาลงแจ้นี่ เดี๋ยวนี้น้ำตอนนี้บ่ต้องเททิ้งกะ
แม่นเจ้า เฮาเปิดเพิ่มได้เลยเจ้า แล้วถ้าเวลาเฮาลง เฮาก็ต้องปรับอุณหภูมิร่างกายเองนะเจ้า เพราะว่าถ้าชอบฮ้อนก็เปิดสีแดงน้ำฮ้อนเพิ่ม ถ้าชอบอุ่นๆ ก็
ทั้งหมดมีกี่ห้องครับ
หมดนี่ห้องน้อยนี่มีสี่เจ้า
ห้องน้อยมีสี่แหละ
ห้องใหญ่นี่มีหกห้อง
ห้องใหญ่ ห้องน้อยคือคนเดียว
เจ้า
อ๋อ ห้องใหญ่
อันนอนนี่ฟังนอกนี่ก็ได้ค่ะ
เราไปดูห้องมันสักหน่อยนะ อันนี้
เจ้า 1 ชั่วโมงเจ้า
อันนี้ห้องน้อยนะครับ
อันนี้ห้องใหญ่ค่ะ
เอาห้องใหญ่ล่ะ
เจ้า
ห้องใหญ่จะอาบได้สองคนล่ะ
สองสามคน สี่คน
สองสามคน สี่คนได้
เจ้า
ตอนนี้น้ำก็พร้อมแล้วเนาะ โอ้ มีก็น้ำนี่ ยังไม่ได้เปิดเตื้อนะครับ น้ำกำลังเตรียมพร้อมนะครับ ก็เป็นลักษณะของห้องใหญ่นะฮะ ห้องใหญ่ห้องเท่าไหร่ก็เนี่ย
ห้องใหญ่คิดค่าบริการคิดเป็นคนนะเจ้า
อ๋อ คิดเป็นหัวละ
เจ้า
หัวละ 100 ละครับ
ถ้าลงห้องน้อยนี่ 100 แต่ถ้าลงคู่กันนี่ลดเหลือคนละ 90 เจ้า
ถ้าสองคน 90 คนละ 90 นะฮะ ถ้าคนเดียว
ไปฟังให้ก็ได้
ไป
ความสงบ
ไปก็ได้
100 ไป
180 เจ้า อาจจะไปฟังเพลงก็ได้เจ้า เพื่อความสงบ
หมายความว่าชั่วโมงหนึ่งล่ะ
เจ้า 1 ชั่วโมงค่ะ
1 ชั่วโมง ถ้าหนึ่งคน 100 บาทนะ ห้องเล็กนะ ถ้าสองคนก็คนละ 90 บาท
ลดคนละ 10 บาท เอามาหลายตังคู่ก็ได้
ห้องเบอร์ 12 นะเจ้า อันนี้ฮ้อนคือ 20 บาทนะคะ
นี่อย่างนี้ รวม
อันนี้เป๋นแชมพูของทางวัดพระธาตุผาเงาอะเจ้า เปิ้นฝากมาบริจาค
สมุนไพร
เจ้า
ขวดกี่บาท
ขวดละ 40 ค่ะ
สมุนไพรดีได้
สมุนไพรดอกอัญชันเจ้า อันนี้นี่เราก่อนตางบนได้นะเจ้า น้ำในบ่อนี่ห้องตี้ 2 นี่เป๋นน้ำเย็นนะเจ้า
เอา ลอง เป๋นได้สมุนไพร เอา
เอามาจะได้
ดอกอัญชันสมุนไพร
บ่ใจ้ เอามาใส่ในนี่กะ
ใจ้จะได้แชมพู ถ้าจะสระอาบเนี่ย ล้างตั๋วเนี่ย
ฝักบัวคืออยู่
โอเค
เข้าไปดูหน่อย ห้องของเปิ้นนะครับ
อันนี้นี่ โอ้ น้ำ เปิดน้ำใส่อีกละ
เปิดเลย
เปิดเองล่ะ
เออ อันไหนฮ้อน อันไหนเย็นหม้อ
มันมี
ทรายน้ำฮ้อนค่ะ
ทรายน้ำฮ้อน
เจ้า
ขวาเย็น
นี่น้ำเย็น
ก็ปรับอุณหภูมิเอาเองมันก็ฮะ
มีอันตี้มีกั้นนั่นเป๋นเย็นเนาะ ตี้มีกรองอะนะ
เจ้า แม่นแล้วค่ะ
เอาอุ่นก่อน เปิดเย็นใส่ก่อน
เอาเปิดเอง หื้อลูกค้าเลือก
ถ้าอันนี้เปิดคู่กั๋นลงก็ได้
เปิดคู่กั๋นก็ได้ ปันได้กิ๋นเนี่ย
เปิดขนาดไหนเต็มเลยกะ
เออ แล้วแต่เฮา
ถ้ามันเริ่มฮ้อน ก็เปิดน้ำเย็น
เก็บน้ำฮ้อนแต๊
ปิดน้ำเย็นน่ะ
เนี่ย นี่เหรอ นี่เหรอ
โอ้ ฮ้อน
นะ ได้น้ำต่อค่ะลูกพ่อ
อ๋อ บ่ถ่าย มันถ่าย ถ่ายโป๊ ถ่ายโป๊บ่ได้
เพื่อความโปร่งใสนะ ผมจะปิดนะ ประตูนะเนี่ย
<laughs> นี่เป็นบริเวณโดยรอบนะฮะ ภูมิทัศน์โดยรอบนะครับ ก็ของอาบน้ำแร่นะครับ ตี้ป่าตึงนะฮะ ตี้บ่อน้ำฮ้อนป่าตึงนะครับ ต่อไปทางซ้ายมือเดินไปก็จะเป็นแช่เท้านะฮะ จะเป็นแช่เท้านะ มาใจ๊บริการได้เลยนะครับ ชั่วโมงละ
นึกว่าจะมาถ่ายทำตอนถ่ายอยู่โรงบอยนะ
เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ มาใช้บริการได้นะฮะ อยากจะเพื่อสุขภาพนะครับ ออนเซ็นแม่จันนะครับ บ่อน้ำร้อนป่าตึงนะครับ ก็ค่าบริการก็ถ้าว่าห้องเล็กหัวละ 100 ต่อ 1 ชั่วโมงนะฮะ แต่ถ้าสองคนต่อหนึ่งบ่อก็ลดนะครับ เหลือ 90 บาท คนละ 90 บาท ที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะ ก็ เปิดตั้งแต่กี่โมง
เปิดบริการ 9 โมงเจ้า ฮับออเดอร์ถึง 5 โมงเย็น แล้วก็ปิด 6 โมงค่ะ
อ๋อ ปิด 6 โมงแลงนะครับเนาะ โอเคเลยนะครับ ป่าตึงออนเซ็นนะฮะ ก็ติดต่อได้เลยนะฮะ ที่เบอร์โทรนี่นะ สอบถาม ทีนี้มีกี่ตี้นะครับ มีกี่อาคาร
มีสองอาคารเจ้า อาคารข้างนอกนี่ แล้วก็มีอาคารข้างใน
ข้างในตวย
เจ้า
เป๋นราคาเต้ากั๋นเนาะ
แม่นเจ้า เป๋นราคาเต้ากั๋น
ราคาเต้ากั๋น บนนี้มีกี่ห้องก็ แปดห้องก็
ห้องใหญ่มีหกเจ้า
ห้องใหญ่หก
มีสี่ค่ะ
ห้องใหญ่หก ห้องเล็กสี่
แต่อาคารข้างในนี่คือเปิ้นจะมีห้อง VIP นะเจ้า
10 ห้อง
เจ้า
ส่วนอีกอาคารอีกหลังนึ่งเป๋นห้อง VIP ตวย เป๋นได้ VIP เป๋นจะได
เป๋นห้องใหญ่เนี่ยเจ้าจะเป๋นประมาณเนี่ยค่ะ
ห้องใหญ่
ลงได้ประมาณ 10 กว่าคน เจ้า คิดบริการกับเป๋นหัวอยู่
ครับ
คิดเป๋นคนเจ้า
ก็บ่ไก๋นะฮะ จากอำเภอแม่จัน อำเภอแม่จันมาสักกี่กิโลนี่ บ่เถิง 10 กิโลกะ แม่จัน
บ่เถิงเนาะ บ่เถิง 10 โล
ทางไปอำเภอฝางนะ ทางไปอำเภอฝาง
ประมาณ 7 กิโลนะ
ประมาณ 7 กิโลนะ มาจากอำเภอนะฮะ ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป๋นบริการนั้น แจ้เท้า อาบน้ำแร่นะครับ ตี้น้ำพุร้อนป่าตึงนะครับ อาบน้ำเสร็จท่านก็สามารถไปชมน้ำพุร้อน แล้วก็ดูก๋านไปแจ้เท้าได้นะครับ แจ้เท้า อุณหภูมิประมาณ 80 นะฮะ ต้มไข่ได้เลยนะครับ แต่ว่าตรงจุดบริเวณตี้เฮาแจ้เท้าก็อุณหภูมิก็จะเหลือ 20 องศาแค่นั้นเองครับ ตอนนี้จะเป๋นทางเดินไป นี่เป๋นจุดบริการข้อมูล นิทรรศการความฮู้เรื่องเกี่ยวกับบ่อน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนนะฮะ นี่จะเป๋นทางเดินไป ไปตี้บ่อน้ำพุร้อน ท่านสามารถไปดูน้ำพุร้อนได้นะครับ และก็สามารถไปแจ้เท้านะ แจ้เท้าฟรีนะครับ สำหรับการแจ้เท้า ก็เลือกอุณหภูมิได้เลยนะครับ จุดไหนตี้เฮาต้องก๋านจะแจ้เท้านะ ก็มี 20 องศา 40 องศา ก็แล้วแต่นะ ความชอบของเฮานะ บ่อพุน้ำร้อนป่าตึงนะฮะ เปิ้นใจ๊จื้อกำว่าพุน้ำร้อนนะ ส่วนใหญ่เฮาจะฮ้องว่าบ่อน้ำร้อนนะ บ่อน้ำพุร้อนนะ แต่ความจริงเปิ้นเขียนว่าพุน้ำร้อนป่าตึง อำเภอแม่จันนะครับ ก็คือจุดนี้จะเป๋นจุดแช่น้ำร้อนนะฮะ อ๋อ จุดนี้เป๋นประมาณอุณหภูมิ 85 องศา เห็นไหมฮะ ฮ้อนนะครับ ฮ้อนมากเลยนะฮะ ถ้า 85 นะครับ ก็จะมีความฮู้นะฮะ หื้ออ่านตวยนะครับ ว่าจะประโยชน์ของก๋านแช่น้ำอุ่น น้ำฮ้อน น้ำแร่เนี่ย มีประโยชน์จะใดนะ ตรงนี้นะครับ จุดเปิ้นได้พัฒนาสร้างแบบถาวรแบบมั่นคงนะฮะ สวยงามเป๋นระเบียบนะ ก็จะเป๋นจุดตี้ต้องหื้อเปิ้นบริการแช่เท้าได้นะครับ แช่เท้านี่สามารถเยียะหื้อลดอาการปวดเส้นเอ็นเส้นหยังได้นะครับ เลือดลมไหลเวียนดีนะ ทางซ้ายมือนี่จะเป๋นจุดต้มไข่ ต้มหน่อไม้นะฮะ ตัวนี้จะอุณหภูมิสูงเลยนะฮะ 80 องศา ต้มไข่ได้ 7 นาทีนะ สุก อุณหภูมิ 80 องศา สามารถต้มหน่อไม้ได้นะ ต้มหน่อไม้นี่จะใจ๊ระยะเวลา 1 คืนนะ ถึงจะรับประทานได้นะ แต่ถ้าหากเป๋นไข่เป๋นอย่างนี้ก็แค่ 7 นาทีนะ ต้มไข่ 7 นาที อุณหภูมิ 80 องศา จุดบ่อนี่นะ เป๋นบ่อน้ำร้อนนะครับ ตรงไปทางโน้นก็จะมีอีกบ่อนึ่งนะครับ น้ำร้อนสำหรับต้มหน่อไม้นะครับ อุณหภูมิก็ 60 ถึง 70 องศา ตรงสองบ่อนี่นะครับ ก็มีปี้น้องจาวบ้านเอาหน่อไม้มาต้ม เปิ้นบอกว่าเปิ้นสะต้มหน่อไม้นี่คืนนึ่งนะครับ เอามาแช่ทิ้งไว้ 1 คืนนะฮะ ตี้ท่านเห็นก็คือเป๋นอันกระสอบหน่อไม้นะฮะ หน่อไม้ไร่ ตรงโน้นอีกนะครับ อุณหภูมิของบ่อนี่ก็ 60 ถึง 70 องศานะฮะ ใช้ระยะเวลาการต้มหน่อไม้สัก 4 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ค่อนข้างจะร้อนนะฮะ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ สระน้ำนะครับ แต่น้ำนี่จะเป็นน้ำจืด น้ำเย็นนะฮะ มันบ่ได้ร้อนนะฮะ ส่วนของน้ำร้อนจะอยู่ด้านบนนะครับ ต้มไปกินหรือต้มไปขายนี่
ต้มกิน
ต้มกิน
แต่อ่อนมาเด่น
ว่ามันอ่อนมา แล้วก็เนาะ อันไข่ลูกบ้านมากะ
ว่าไข่ซื้อร้านค้า
อ๋อ มีร้านค้าเป็นขายไข่แล้วแหละ อ๋อ เป็นไข่เป็ดไข่ไก่
ต้มตั้งกะลาพะนะกะ
เออ ตั้งกะลา
ถ้าอันนอขายมันหู้เนาะ นอมันซื้อ ซื้อเจต้มไข่
หายแล้ว
ตี้ก็จะไปนั่งตี้ขายอาหารข้างๆ เขาก็ได้ แก่นี่ก็แก่เมินแล้วนี่ เมินแก่กว่านี้
เปิ้นบ่
แต่มันเล็กแล้วเนี่ย
เปิ้นบ่หื้อเกิน 30 นาที
เล่นน้ำเลยจ้า